เรียนท่านนายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขและคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางกัญญรัตน์จันแดง ประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดตากและคณะ ขอนำเสนอผลการดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาการและความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กปฐมวัยในชุมชน ปี 2568 พื้นที่ดำเนินการในศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก จำนวน 5 แห่ง อำเภอท่าสองยาง เป็นอำเภอชายขอบ พื้นที่ติดกับประเทศเมียนมา ประชาชน 60% เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ปกากยอ
เด็กปฐมวัยส่วนใหญ่พบสงสัยพัฒนาการล่าช้าด้านภาษา ร้อยละ 37.95 ด้านการใช้ภาษา ร้อยละ 34.04 จึงเป็นที่มาของโครงการดังกล่าว โดยสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดตาก และสาขาอำเภอท่าสองยาง บูรณาการร่วมกับกลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ และกลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก และภาคีเครือข่าย ด้วยโปรแกรม Triple P ในศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กทั้ง 5 แห่ง โดยดำเนินกิจกรรมทั้งหมด 4 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง แต่ละครั้งห่างกัน 2 สัปดาห์ ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 สร้างสายใย กิจกรรมที่ 2 สร้างวินัย กิจกรรมที่ 3 สร้างเด็กเก่ง กิจกรรมที่ 4 สร้างเด็กเก่ง 2 ผลการประเมินด้านความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พบว่าก่อนเข้าโครงการต่ำกว่าปกติร้อยละ 36 หลังเข้าโครงการเด็กมีพฤติกรรมปกติและสูงกว่าปกติ 100%
မ့ၢ်ဟဲလိာ်ကွဲတဟိၣ်န့ၣ် နၢ်ခံက့ ယံာ်လီၤဒီး ယံာ်လီၤနၢ်လီၤက့ ဖံဖံခိၣ်ယၤသးခုက့မး ဖံဖံန့ၣ်သးခုလၢက့မးန့ၣ်မး အက့လၢဟံၣ်ဘျီဒီး အတဲခိခိမၢအီၣ်မ့ၤလံကစၢ်မ့ၤလီၤ.
ดีขึ้นเยอะเลย ลูกมีสมาธิเยอะ มีความกล้าเยอะ เยอะกว่าเดิม
เขาก็กล้าแสดงมากขึ้น แล้วก็เขาชอบด้วยค่ะ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ อะค่ะ
ได้ปรับความเข้าใจกับลูก ได้เข้าใจลูกมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้
สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดตากและคณะ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย สร้างความอบอุ่นให้ครอบครัวชาวจังหวัดตาก และคุณภาพชีวิตของเด็กกลุ่มปฐมวัยทั่วทั้งจังหวัดตาก ให้มีสุขภาพดีขึ้น มีความสุขอย่างยั่งยืน